สวัสดีครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาเบิ่งงัวบ้านๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้ บ้านอีหลีครับพี่น้อง เป็นงัวสายเก่าเหล่าเก่านะครับ แม่ลูกนะครับ แม่ลูก ลูกก็คือสิเป็นตัวที่สามนี่แหละ อยู่ในท้องตอนนี้ทับไปได้ประมาณสิเข้า 2 เดือนนะครับ นี่ ลูกยังบ่ทันเซานมอยู่นะครับ โคมโตไปแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวผมพาเบิ่งเด้อ ผมพาเบิ่งลูกพุ้นล่ะ เบิ่งลูกซอยผมในบัดนี้ เบิ่งลูกเราพุ้นล่ะ โอ้โห ตาดหลังพี่น้องเอ้ย ตาดหลัง เป็นหลานของเจ้า KF31 พ่อเรานี่เป็นลูกของ KF31 เรามีศักดิ์เป็นหลานนะครับ พุ้น เบิ่งซอยผมแน่พุ้นล่ะ แม่ก็สิอยู่ประมาณ 130 กว่าๆ นี่ ท้องแล้วล่ะพี่น้อง น่าสิท้องแล้ว แต่ว่าลูกนี่ก็อยู่ประมาณอยู่ 8-9 เดือน นี่เบิ่งล่ะ พุ้นล่ะ พุ้นล่ะ ป๊าด เบิ่ง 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 ตาสะออนบ่ หลังแตกอ้ายป้าย พุ้นล่ะ บ่น้อยเด้ พุ้นล่ะ เชื่องพร้อม เป็นตาเลี้ยงพร้อม เป็นตาเลี้ยงพร้อมนะครับ นี่ เป็นตาเลี้ยง เกิน เกิน พุ้นล่ะแม่ นี่ อันนี้ก็ทับโคมโตให้เรียบร้อย ติดบ่ติดบ่ทันฮู้นะ มันได้อยู่ประมาณจักสิเข้า 2 เดือนนี่ล่ะ เดือนกว่าๆ นะครับ นี่ งัวบ้านๆ บ่น่าสิมีปัญหา เพราะว่าถามเพิ่นเรื่องปัญหาเรื่องมดลูก ปัญหาเรื่องการเป็นหมัน เรื่องการล้วงการจกก็บ่มี เป็นงัวบ้านๆ มื้อนี้เปิดราคาแม่พร้อมลูก ซื้อสองได้สามนี่พี่น้อง นี่ ซื้อสองได้สาม เปิดตัวละ 12,000 กับ 500 นี่ ราคาเปิดเด้อ ตัวละ 12,000 กับ 500 นี่ โอ้ย จักสิไปหาซื้อไสจักสิได้พี่น้อง มาเบิ่งซอยผมเนี่ย อันนี้เว้าสำหรับผู้มีเงินหน่อย บ่ได้แยกเด้อพี่น้อง บ่ได้แยก เปิดทั้งลูกทั้งแม่ เปิดไปพร้อมกันเลย บ่ได้แยกนะครับ ผู้มีเงินหน่อยก็เปิดอยู่ 25,000 ต่อรองเอานะครับ ต่อรองก็น่าสิได้นะครับ ได้พอได้ส่งค่ารถค่าลากันอยู่ดอก นิดๆหน่อยๆซอยกันไป แต่ว่าเบิ่งติ เบิ่งหลังลูก เบิ่งเงาหาง เพราะว่ามันหางแง่ พุ้นล่ะ พุ้นล่ะ ป๊าดโธ่ สะออนลูก สร้างลูกคักขนาดน้ำนมดีนะครับ เอาฟ้าว เอาฟ้าวๆ สนใจทักเข้ามาเลยครับพี่น้องครับ ทักเข้ามาเลย ซื้อสองได้สาม งัวบ้านๆ ไปหาบ่ได้แล้วพี่น้อง นำตลาดตอนนี้ก็หาบ่ได้แล้วนะครับ ราคาตัวละ 12,000 กับ 500 เปิดไว้ เป็น 25,000 แต่ว่าคันมาฮอดกันก็ต่อรองได้นะครับ ทักเลยครับพี่น้อง ทักก่อนได้ก่อน ทักช้าบ่ทันครับพี่น้องครับ